สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะ ในการโอนเงินเข้า True Money Wallet กันค่ะ ว่าเรานะคะจะต้องกดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ย True Money Wallet นะคะก็แทบจะเป็นหนึ่งในตัวช่วยในการจ่ายเงินหรือว่าทำนู่นทำนี่ของเราแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะต้องเติมเงินนะคะหรือว่าโอนเงินเข้าไปใน True Money Wallet ยังไง แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะ ใครพร้อมที่จะเติมเงินเข้า True Money Wallet กันแล้วนะคะ หยิบโทรศัพท์แล้วเติมเงินไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ไว้ดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนพอเราเข้าแอป True Money Wallet มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าหลักของแอปพลิเคชันของเขานะคะ โดยสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยสมัคร True Money Wallet มาก่อนเลยนะคะพลอยเนี่ยได้มีการทำคลิปวิดีโอนะคะ การสมัคร True Money ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะในตัว description เนอะเพื่อนๆก็ไปสมัครตามกันได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะทุกคนเรามาดูกันที่หน้าหลักกันต่อค่ะสำหรับคนนะคะที่ต้องการเติมเงินเข้าในตัว True Money Wallet นะคะเพื่อนๆมันจะมีเครื่องมือคำว่าเติมเงินเข้าบัญชีอยู่ค่ะเพื่อนๆให้เราเนี่ยกดเข้าไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเลื่อนลงมาได้เลยเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยแบบผูกหรือยังไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยนะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีอยู่นะคะเป็นช่องทางการเติมเงินเนาะก็คือสามารถเติมได้นะคะทั้งจากแอปพลิเคชัน K Plus นะคะแอปธนาคารเนาะ เอส ซี บี นะคะก็คือแอปธนาคารเช่นเดียวกันนะเซเว่นก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นตู้บุญเติมก็ได้ค่ะทุกคน ที่สำคัญนะคะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่ สอง ธนาคารนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยยังสามารถเข้าไปเลือกตัวธนาคารเนี่ยได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันเนี้ยมีธนาคารให้เลือกเกือบทุกธนาคารเลยนะคะ แล้วก็จะมีนะคะเป็นตัวร้านเคาน์เตอร์นะคะ ก็คือพวกเซเว่นเอ่อ Family Mart อะไรต่างๆนะคะ เราก็สามารถเติมได้ทั้งหมดค่ะทุกคน ตู้เติมเงินนะคะ True Point นะ บัตรเติมเงิน True Money นะคะ บัตรกดเงินสดแล้วก็แลกแต้มบัตรนะคะ เครดิตเนี่ยเป็นเงินเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนนะ แต่ว่าเดี๋ยวสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนพอจะมาบอกวิธีนะคะ ในการเติมเงินหรือว่าโอนเงินเข้ามานะคะ ผ่านแอปธนาคารกันค่ะทุกคน ก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการเติมเงินผ่านแอปธนาคารนะคะ เพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปที่แอปธนาคารที่เราต้องการเติมได้เลยนะ สมมตินะคะวันนี้นะเราจะเติมกันผ่านตัว K Plus ค่ะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ตัว K Plus ได้เลย หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆระบุยอดจำนวนเงินได้เลยนะคะอ่ะโดยเขาจะระบุนะคะว่ายอดขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะเพื่อนๆอันนี้เนี่ยเดี๋ยวพอจะเติมเข้ามาจำนวนเงิน สองร้อย บาทค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเราเนี่ยกดคำว่ายืนยันได้เลยค่ะทุกคน และเขานะคะก็จะเด้งไปที่หน้าแอปธนาคารค่ะ โดยเขานะคะก็จะสอบถามเนี่ยว่าจะอนุญาตให้ True Money เนี่ยเข้าใช้ตัวแอป K Plus หรือไม่นะคะ อันนี้เนี่ยเรากดอนุญาตไปได้เลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ใส่รหัสธนาคารให้เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะทุกคนพอมันเด้งไปที่หน้าแอปธนาคารแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดยืนยันผ่านตัวแอปธนาคารให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ กดยืนยันในการโอนเงินเข้าค่ะทุกคน ทีนี้นะคะพอเพื่อนๆไปทำขั้นตอนผ่านธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้ค่ะทุกคนพอเรากลับมาที่หน้าแอปพลิเคชันนะคะก็คือหน้าหลักเหมือนเดิมเลย ตอนแรกเนี่ยพลอยมียอดเงินนะคะอยู่ที่ ห้า บาทเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยพลอยมียอดเงินขึ้นมาเป็น สองร้อยห้า บาทเรียบร้อยค่ะ ซึ่งขั้นตอนการเติมเงินการโอนเงินเข้ามานะคะ บอกเลยว่ามันง่ายมากๆค่ะแล้วเพื่อนๆเองก็สามารถทำได้เนาะทีนี้นะคะพอเรามีเงินอยู่ใน True Money แล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ตามจุดประสงค์ของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นซื้อของช็อปของนะคะ หรือจ่ายผ่านแอปเซเว่นผ่าน True Money อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเลยก็สามารถไปเล่นกันได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เอาวิธีนะคะการเติมเงินนะคะผ่านตัว True Money Wallet มาฝากกันนะคะเพื่อนๆนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย